สวัสดีครับ นี่นะครับก็เป็นที่สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักตรงทางไปโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับ นกเยอะมากเลยพี่น้อง ดูดูวู้ฮู้ วู้ นี่ครับ นี่ นกเยอะมาก นี่ก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงงาน ไทยทางข้ามตรงทาง อันนี้อาคารสูบน้ำหรือเปล่าครับเนี่ย นี่นกครับ จุดนี้นกเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ คือนกมากเลย นู่นครับ ไปไกลสุดลูกนู่นเลยนู่นนู่นนู่นไกลๆนู่นก็มีครับนกเยอะๆมากๆเลย เดี๋ยวเราไม่ได้แกล้งนะครับ แต่เราอยากเห็นมันบินครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูมันบินกันครับ นี่ก็เป็น น้ำที่แม่น้ำป่าสักนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ไปแล้ว โอ้ เยอะมากเลย